สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการถ่ายโอนน้ำหนักนะครับ การถ่ายโอนน้ำหนักในท่าที่เราจะมาเรียนวันนี้คือท่าล้อเกวียน ท่าล้อเกวียนนะครับ ยกมือแขนขึ้นเหนือศีรษะ พับเอวลงนะครับขนานกับพื้นก้าวเท้าไปข้างหนึ่ง วางมือข้างหนึ่งพร้อมกับบิดลำตัวนะครับ บิดลำตัวไป แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับ ยืนกางแขนนะครับ เรามาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ กันนะครับ หนึ่ง นะครับ แถวตรงยกมือขึ้น พับตัวนะครับ ขากลางไปหน้า เข่างอวางมือไปหนึ่งข้าง พร้อมกับบิด บิดตัวนะครับ บิดตัวแล้ววางมือครั้งที่สองนะครับ เตะขากางขาออก แล้วก็ลงสู่พื้นนะครับ อันนี้คือทักษะสี่ขั้นตอนในการทำล้อเกวียนนะครับ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยืนแขนตึงนะครับ ย่อเข่าวางมือหนึ่งบิดตัว แล้ววางมือสองกางขาออก แล้วก็หมุนกลับมายืนในท่าตรงเหมือนเดิมนะครับทำช้าๆก่อนนะครับทำช้าๆหนึ่ง สอง สาม สี่ทำได้แล้วค่อยทำเร็วขึ้นนะครับ ดูใหม่นะครับ จะเร็วขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ครับนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ